จิ๊ก เนาวรัตน์แต่งหน้าให้ลินดาครั้งสุดท้าย เผยมีสูตรลับที่บอกไม่ได้ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ศาลาสาม วัดพระศรีมหาธาตุ ดาราสาวรุ่นใหญ่จิ๊ก เนาวรัตน์ เดินทางมาร่วมพิธีสวดพระอภิธรรม อดีตนักแสดงรุ่นใหญ่ลินดา ค้าธัญเจริญ ที่เสียชีวิตลงด้วยสาเหตุปอดติดเชื้อ หลังป่วยติดเตียงมานาน ก่อนที่พิธีสวดอภิธรรมจะเริ่มขึ้น เจ้าตัวได้เปิดใจถึงการจากไปของนักแสดงรุ่นพี่ว่า ทราบข่าวเมื่อวานนี้จากพี่ตุ๊กเดือนเต็ม แต่มีการโทรบอกก่อนแล้ว ว่าถ้าพี่ลินดาเป็นอะไรไปให้เราไปช่วยดูแลหน้าหน่อยนะ เราก็บอกว่าโอเคเต็มที่ แต่พอดีเป็นวันที่เราติดงานพอดี เลยต้องไปแต่งหน้าให้เขาตอนสองทุ่ม แต่งเสร็จเราก็ถ่ายรูปพี่ลินดาส่งไปให้พี่ตุ๊กดูว่า แบบนี้ใช้ได้ไหม แกก็ไลน์กลับมาบอกว่าสวยมาก คือพี่ลินดาแต่งหน้าสวยจริงๆ ซึ่งเราก็กลับไปรื้อผ้าสีชมพู เรามีผ้าพันคออยู่กระป๋องหนึ่ง ไว้สำหรับคนเสียชีวิตแล้ว และเป็นมะเร็งที่ไม่มีผม ต้องโพกผมไว้ หรือไม่ก็เจาะไปตรงคอ เราก็ต้องพันให้เขาไป แต่กับพี่ลินดาตั้งแต่เป็นสาวๆ เขาชอบโพกผม แกชอบมีอะไรอยู่บนหัว ชอบใส่รองเท้าบูท แกชอบแต่งตัวเปรี้ยวๆ ตอนนี้แกจากโลกนี้ไปก็ต้องทำให้แกเปรี้ยวเหมือนเดิม เครื่องสำอางที่เลือกแต่งต้องเป็นแบบไหนต้องเป็นเครื่องสำอางที่ค้างคืน พอพี่ลินดาต้องกลับเข้าไปตู้เย็นไว้หนึ่งคืน เพื่อที่จะชักออกมาแล้ววันรุ่งขึ้นจะสวยมาก จะแน่น ยังไงเราก็ต้องไปแต่งตั้งแต่คืนนั้น ถ้ามาแต่งตอนเช้าน่าจะลอย จิ๊กจะมีวิธีของจิ๊กเอง แต่เราบอกใครไม่ได้ เพราะน้ำแข็งกับผิวหน้าคนที่มีชีวิตดีๆ จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่พี่ลินดาเสียชีวิตแล้วไม่มีเลือดลม จะต้องเป็นแบบนี้ก็จะสวยจะเนียนเหมือนพี่ลินดาหลับไปเฉยๆแสดงว่าเครื่องสำอางทั่วไปแต่งไม่ได้ใช่ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เครื่องสำอางทั่วไปที่บริจาคมา จิ๊กต้องเอามาทำใหม่หมด ต้องเอามาผสมมาคนและเอามาลองกับผิวตัวเอง ขอลองกับคนผิวสีดำๆ ก็จะเป็นกระปุกหนึ่งขึ้นมา เราต้องมี reference สมัยก่อนของพี่ลินดามาด้วยไหมคะ จิ๊กไม่รู้แต่จิ๊กรู้ประวัติพี่ลินดาว่าพี่ลินดาแต่งตัวเก่ง ฉะนั้นจิ๊กก็เลยทาปากสีชมพูไปเลยคนก็ชมว่าพี่ลินดากลับมาสดใสเหมือนมีชีวิตอีกครั้งใช่ไหม ใช่ พอทาปากปุ๊บสวยเลย จิ๊กก็ยังงง สวยจริงๆนะ สวยมาก ก็ยังบอกว่าพี่ต้องไปสวรรค์ให้ได้นะ พี่สวยจริงๆ พี่ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะ ก็คุยเหมือนปกติเลย แต่ตัวเราน่ะอ้างว้างมาก กลัวนะ เพราะธรรมดาไปตอนกลางวันบรรยากาศตอนสองทุ่ม ทางเดินไม่มีใครเลย พี่ต้องไปหาเองที่ไหนที่เก็บศพคะทุกคนก็มองมาหาศพอะไรกลางคืน เราก็เลยหาใหญ่เลยที่ไหนคะ เราก็ไปเข้าข้างหลังที่เก็บศพ และเจอเจ้าหน้าที่เขาก็ดึงออกมาให้ ตอนแต่งหน้าก็คุยกับพี่ลินดาตลอด เพราะที่เราจะได้ไม่ต้องกลัว เพราะตามสถานที่โรงพยาบาลต่างๆจะไม่เหมือนกัน พี่ไม่ค่อยชินกับโรงพยาบาลจุฬา เรามองหาที่เก็บศพไม่เจอ และเราไม่รู้พื้นฐานอะไรอยู่ตรงไหน ลินดาสู้มา สิบแปด ปีจริงไหม พี่ลินดาเก่งมากนะ ที่สู้ชีวิตตัวเองมาได้ เก่งที่สุด แต่ณตอนนี้พี่ลินดาหมดวิบากกรรมแล้ว ทุกวันนี้แกต้องไปสวรรค์ แกยิ้มแล้วค่ะ แกมีความสุขแล้วล่ะ พี่ก็ดีใจนะ เพราะพี่ทำให้ลินดาเป็นครั้งสุดท้าย อย่างน้อยเราก็รู้จักกัน แล้วพี่ลินดาก็เจ็บมานานมาก จนบางคนอาจจะลืมไปเลย แต่พอนึกขึ้นได้ อ๋อ พี่ลินดา ถามว่าอยากจะบอกอะไรกับพี่ลินดา ขออธิษฐานจิตดีกว่า ขอให้พี่ลินดาไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปสู่ในสิ่งที่อยากไป อยากทำอะไร แต่คิดว่าพี่ลินดาเป็นคนมีบุญ เพราะระหว่างที่รักษาตัวอยู่ ก็มีคนดูแลเป็นอย่างดี ฉะนั้นแล้วขอให้หมดทุกข์ ทิ้งทุกข์ไว้ตรงนี้ แล้วไปกับสิ่งดีๆ ติดตัวไปชาติหน้าหรือชาติไหนๆก็ตาม ขอให้มีแต่ความสุข ขอขอบคุณที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ